ใส่เอ้ยน้องขอลาก่อนเด้ออาย ใจผู้ชายนั้นโคตรเดียวบ่มีจริงนั่นจักอย่าง ค่ะ ขอนอบน้อม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัดวาอารามนี้ และท่านพระครู พระทุกรูปทุกนามและสามเณร กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่อนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของเฮาเนาะ เห็นแล้วภูมิใจหลายค่ะ เห็นพี่น้อง สนุกสนานนะคะ ทั้ง13 หมู่นะคะ ท่านนายกสนอง และก็ ท่านกำนันประคองนะคะ พร้อมทั้งพี่น้องสู่คู่สู่คนร่วมกันอนุรักษ์เนาะ ดีใจหลายเด้อค่ะอสมเอ้ย <laughs> กราบขอบพระคุณหลายๆนะคะผอ.แป๋วนะคะลูกสาวบ่มาบอกเพิ่นไปฝากเป็นลูกศิษย์น้องสแตมน้องใบบุญไปใส่เนาะบ่มาหาแม่บุญล้อมบ่เนาะ <laughs> ค่ะมื้อนี้เนาะเอา ค่ะอาจารย์ไสลมขอลำเป็นลำลองสักหน่อยก่อนเนาะแม่เนาะลำลองกับสิลำประวัติสงกรานต์ค่ะลงไปก่อนแล้วก็ได้อาจารย์ไสลมแค้นกระซ่อมเอง มื้อวานนี่โอ้ยถอดแค้นออกมาซ่อม เงือดว่ะ11 ปี โอ้ย ลาโน ละว่าบุญเอ๋ยบุญพี่น้อง ทั้งคำเตยเฮาเคยทำสร้างพร้อมทั้งบุญประเพณี ละทั้ง13หมู่บ้าน ได้มาส่งเสริมเป็นประเพณีบุญมหาสงกรานต์นั้นปี ใหม่ และนี่คือสวนร่วมใจ คือวัดวาศาสนาประเพณี ให้รักษาเนาะเอาไว้ ศูนย์ร่วมใจของเฮานี่ ขอบพระคุณเด้อ ผู้พนมพัฒนาคือท่านนายกสนอง บอกว่าเนาะละทั้ง ท่านกำนันปากของเด้อพี่น้อง อสม. พร้อมละพำกัน พร้อมทั้งบุคลากรอยู่ในเทศบาล เพิ่นก็มาส่งเสริมให้เป็นวัฒนธรรมไทย ให้พี่น้องเฮาได้สานต่อ น้อพ่อเอ๋ย น้อแม่เอ๋ย เพื่อเป็นตัวอย่างให้ลูกหลานน้อข้างหน้าพากันสร้างนะต่อไป นี่ละน้อเพิ่นว่า พี่น้องเอ๋ย คันว่าปีนี้ได้ ตรุษสงกรานต์ มหาสงกรานต์ของเฮานี้ได้ขึ้นเป็นมรดกเรียบร้อย มรดกโลกที่จับต้องได้เรียบร้อยเด้อ ท่านคอยรักษา ให้พัฒนาเอาไว้พร้อมพำทั้งหมอร้องหมอลำ ละแม่เอ๋ย คันว่าต่อไปนี้สิขึ้นเป็นมรดกโลก คืออาหารต้มยำกุ้ง ต่อไปผ้าขาวม้าให้รักษาเอาไว้แน่ ให้แพร่ขยายให้โลกเขาโนได้ยอง ลือกองนะทั่วแดน ต่อไปอีกเป็นหมอลำหมอแคน เพิ่นว่าโนระดับที่สี่สิขึ้นมรดกโลกที่จับต้องบ่ได้คือภูมิปัญญา ภูมิปัญญาของบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ต่อไปโนโลกสิยกย่อง ลือกองนั้นทั่วแดน ล่ะพี่น้องเอ๋ย บอกว่ามามื้อนี้ผู้ข้าหมอลำบุญล้อม พิกุลศรี เป็นตัวแทนของหมอลำมาจากทางจังหวัดมุกดาหาร ขออ้างอิงอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดวาอาราม วัดบ้านคำเตยของเฮานี่ สักหลักบ้านนะหลักเมือง ผู้เพิ่นมาแปลงสร้างบ้านคำเตยของเฮา ให้เจริญเฮือง สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ผู้เพิ่นมาสร้างวัดวาอารามศาสนาพุทธของเฮา ศูนย์รวมใจอยู่ที่นี่ ขออัญเชิญแผ่บารมี ให้ลูกหลานปีใหม่นี้ สาธุเด้อ ทั้งเฮสักหลักบ้าน มรุกขเทวดา สาธุเด้อ พญาพระพรหมเอ๋ย สาธุเด้อ ผู้เพิ่นมีฤทธิ์เดชกล้า พญานาคเนาะทั้งปวง สาธุเด้อ พระแม่ธรณีแก่นไทย มาเป็นสักขีพยาน สาธุเด้อ พระแม่คงคาโปร ลงมา เทพเทวบุตรเทวดา เบื้องบนและเบื้องล่างทั้งแปดทิศ โปรยน้ำให้ซุ่มเย็น ปีนี้เด้อพี่น้อง บ้านคำเตยของเฮา บอกว่าโนทั้ง 13 หมู่บ้านของเฮานี่ ปีนี้เฮ็ดไฮ่ให้ได้แต่งหน่วยนา การทำนาเฮ็ดมันเข้าปีละสองสามเล้า สนุกขายสนุกจ่ายเด้อ ผู้เพิ่นไปค้าขาย กำไรก็ให้แม่นเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ ได้มื้อแสนมื้อล้านมาให้ วันงานตรุษสงกรานต์ได้สืบสานตำนานมา 13 เดือนเมษา ครบรอบมาประจำปี เรื่องเล่าเป็นตำนานกล่าวถึงบ้านท่านเศรษฐี ครองเรือนบุตรไม่มี หลายขวบปีได้ผ่านมา วันหนึ่งนักเลงเหล้าดื่มมึนเมาเข้ามาหา อ้างตนมีบุตรา มีบุญญากว่าเศรษฐี เศรษฐีถูกดูแคลนก็ขุ่นแค้นเคืองวจี วอนพระไสยให้ปราณี ช่วยเศรษฐีมีบุตรา พระไสยก็สงสารไปกราบกรานองค์อินทรา พระอินทร์ทรงเมตตา มอบพวงมาลาธรรมบาล มาเกิดกับเศรษฐีเป็นผู้ที่รู้เดียงสา มากมีปรีชาชาญ คนเล่าขานล่ำลือไกล คนเล่าขานล่ำลือไกล โอ้ย งามเด้ นางฟ้านางสวรรค์ ฝ่ายท้าวกบิลพรหม ยินคนชมอดไม่ไหว จึงลงมาทันใด ถามปัญหาธรรมบาล ราศีเช้าเที่ยงเย็น ตอบอย่าเว้นเกิน 7 วัน ถ้าเกินต้องการตัดเศียรท่านบูชาเรา ถ้าท่านนั้นตอบได้ เศียรเราใช้บูชาเจ้า ธรรมบาลก็รับเอา เฝ้าครุ่นคิดติดปัญหา จึงหนีเข้าป่าไพรต้นตาลใหญ่เข้าพักพา นกอินทรีผัวเมียมา มีรังอยู่บนยอดตาล ฝ่ายเมียจึงถามผัวเรื่องเตรียมตัวเรื่องอาหาร สงกรานต์สืบโบราณกาลเวลา 13 เดือนเมษา พวกเรามาตรุษสงกรานต์ พวกเรามาตรุษสงกรานต์ มาเด้อ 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 มาสืบสาน มาเล่นสงกรานต์ที่บ้านของเฮา มาเด้อ มาสืบสาน มาเล่นสงกรานต์ที่บ้านคำเตยเฮา เอา ขอเสียงสาว ลูกสาวกบิลภพแน่เลย สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยนี่ เป็นบุญบารมี เป็นงานแรกเลยค่ะนี่ เพิ่นส่งมาให้หว่าง 2-3 มื้อ กำลังจะทำลงยูทูบอยู่ คือสิแม่นนำอันเมื่อกี้นี่นำมาจากอัน สิเหลือน่ะ มาจากเขาหิมาลัยเนาะ ปู่พญานาคนำมา จังได๋ก็นำพระแม่ธรณีขึ้นมา
มาเด้อ มาเด้อ มาสืบสาน มาเล่นสงกรานต์ที่บ้านของเฮา มาเด้อ มาสืบสาน มาเล่นสงกรานต์ที่บ้านคำเตยเฮา เอา ขอเสียงสาว ลูกสาวกบิลภพแน่เลย สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยนี่ เป็นบุญบารมี เป็นงานแรกเลยค่ะนี่ เพิ่นส่งมาให้หว่าง 2-3 มื้อ กำลังจะทำลงยูทูบอยู่ คือสิแม่นนำอันเมื่อกี้นี่นำมาจากอัน สิเหลือน่ะ มาจากเขาหิมาลัยเนาะ ปู่พญานาคนำมา จังได๋ก็นำพระแม่ธรณีขึ้นมา
โอ้หนู ชายเอ้ยน้องขอลาก่อนเด้ออาย ใจผู้ชายนั้นโคตรเปรี้ยว บ่มีจริงแม่นจักอย่าง ชายเอ้ย ให้อ้ายพ้อผู้ใหม่นา ลืมน้องบ่ว่าหยัง ชายเอ้ย อ้ายเอ้ย อ้ายเอ้ย ใจคนเดียวหัวใจเปลี่ยว คำต่อกันนิดเดียว จากไปก็เลยลืม ลืม ลืมสัญญา ว่าสิมา บุญสงกรานต์ ว่าสิมา บุญสงกรานต์ อีแม่เจ้าเห็นคนหลายใจบ่ทางนี้ บ่ได้มาแต่กรุงเทพฯ เลยบ่ ข้ามมาเลแล้วบ่โน้ อันนี้ลำผู้ไทย สาวผู้ไทยคอยสู้ เอาไปลำแบบใหม่ อาจารย์จะลมบาดนี้ โอ้ย คักบ่ลูก เหงื่อแตกเหงื่อแตน เอ้า ผ้าขาวม้ามีประโยชน์หลายอย่างตัวนี้ <laughs> ลูกข่อย เคียนแอวก็ได้ เช็ดเหงื่อก็ได้ โอ้ย เจ้าพ่อข้าเจ้าสิไปขึ้นมรดกโลกเนาะ อนุรักษ์ไว้เด้อพี่น้อง ปีหน้าตัดเป็นกระโปรงจะเป็นซุมเฮาเนาะ ถ้าแม่ธรณีเพิ่นพ่นน้ำใหม่จังออกมา ยวกยวก ผ้าเอวเอามาแต่แม่ลูก โอ้โน หันมาฟังโนแม่นลำนอง ลำตะไวโนแม่นสะก่อน ลำตะก่อนอันนั้นว่าเต้นเต้น เป็นบ้านั้นห่วงแต่แฟน ได้เด้อผู้เด้อบ่าวคนงาม ละคนงามเอ๋ย ยวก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  สายเอ้ย ยามน้องเลี้ยวก็ละแม่นเห็นหน้า เขามานั้นยิ้มปล่อยลอย คันเป็นแดนนางอยากใส่คอย เป็นซอยน้องอยากใส่คอ โอ้ยน้องผู้น้องบ่าวคนงาม ละคนงามเอ๋ย โอ้ย งามแท้เด้อ สายเอ้ย คันไปน้อแม่นทางนา ไม้นาคันทาโนแม่ ได้เด้อผู้เด้อบ่าวคนงาม ไม้เอาทงน้อละแม่นแต่แฟน เอาแดนโน้นแม่นกว้างกว้าง น้าน้องนั้นให้อยู่กลางอยู่กลางและอยู่กลางไงเอ่ยคนงามเอ่ย มีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้หล่อๆฉลอง ปีใหม่ สงกรานต์ได้ ขึ้นมรดกโลกเนาะฉลองทุกจังหวัดพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเด้ เจ็ดเจ็ด ไอเอ้ยท่านไอไปน้อแมนทางหน้ามาลูกมามาฟอดให้หน้าคันทาน้องแน่ ได้เดือผู้เด้อเบาคนงามไม้เอาทงน้อละแม่นเป็นแปนไม้เอาแดนน้อละแม่นกว้างๆมา ถึงข้างถึงเหม็นอยู่กลางคนละขางกับคุณยาย ถึงอยู่กลางอยู่กลางละอยู่กลางไงเอ่ย คนงามเอ่ยยวกยวก ยวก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  สายเอ้ยน้องมาเดือน้องแม่นใจเด พายเพน้องปันพออยู่เมื่อนั่งจกน้องมือหนึ่งปานปาดมาหวนน้องแม่นสีแล้ว แมวน้ำน้องพัดทางมา คนงามเอ่ย สายเอ้ยน้องมาเดือน้องแม่นใจเด พายเพน้องปานพออยู่เมื่อนึงจกน้องมือหนึ่งปานปาดมาหวนน้องแม่นสีแล้ว แมวน้ำน้องพัดทางมา ทางมาละทางมาไอเอ้ยมาเหลือใจเด มางามเด้ งามไปเบิดหมดจำวงใหม่วงตอบ ตามเต้น นี่แหละวัฒนธรรมไทย ใหม่ๆจังว่าฟ้าใหม่ๆบุญล้อมขอเชิญไปเที่ยวไทยลาวพุ่น โอ้หนูแม่น้ำคลองบ่ไหลขันสองไทยลาวเวียงจันทน์พากันได้สั่งกอนับมือเสิร์ฟนับมือสั่งสิไปหาก่อนจังใด คนฟังเดี๋ยวนี้ไทยนะเล่าสั่งสะพานทองเที่ยวทองคำว่าเป็นแล้วพี่น้องมันลดมันเข้ากว่าเดิม เมืองไทยเมืองลาวเฮานับมือเริ่มเป็นเมืองพัฒนาการพวกลูกหลานก็ ใจสูง บ่ว่าลุงหรือป้า เป็นเมืองหลวงสินค้า ไปมารถแล่น ของไทยแลนด์ก็ส่งข้าม ของเวียดนามก็ส่งเข้ามาโฮมเต้าว่าอยู่ลาว อากู อันว่าจักข้าวเหนียวข้าวเจ้า ข้าวมะลิสันป่าตอง เป็นเมืองเงินเมืองทอง ทรัพย์สินอยู่ในน้ำ อันนี้เห็นไหมพี่พาฟ้อนอยู่นะ คนฟังคันผู้ใดนั้นมองข้าม ไทยลาวสิเอาโอ มีของดีบ่เคยโชว์ คือดังผ้าขี้ริ้วมาพันโตมาห่อคำ อันว่าคันผู้ใดมองเห็น จังสิฮู้ว่าลึกล้ำ กว้างใหญ่ไพศาล เป็นประวัติดอกตำนาน ได้อ่านมาเห็นพอ โอ้หนอ บ่มีไผสิมาสอ ไทยลาวนับมื้อฮุ่ง พวกพ่อลุงนั้นแม่ป้า พากันฮู้ดอกเมื่อฝัน ตอนนี้ตกมาฮอดระหว่างบน ขี้หินแห่เป็นทองคำ ตกสมัยดอกหินดำ ได้เกิดเป็นยังแก้ว คนฟังเดี๋ยวนี้เบิดไปแล้ว เว้นเฮาตั้งแต่ก่อน คราวสีโคตรสาบแสงไว้ นี่เฮาใส่ดอกบ่ยัง ป้ายสวยๆ ลูกสวยๆ อันว่าไทยกับลาวนั้นก่อตั้ง สองฝั่งดอกชายแดน สร้างสะพานไทยลาว แม่น้ำโขงว่าไล่กัน โอ้ย ขอบคุณค่ะ อันนี้ให้แม่ ขอบคุณค่ะ แม่ก็ไปซื้อให้ลูกคือเก่า ให้ได้บุญกุศลหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ให้ได้จัก 80 ล้านเด้อค่ะเด้อ คนฟังมุกดาหารสวรรค์นั้น ความสำคัญสะอาดโอ ล้วนแต่คนโกโก้ เจริญขึ้นกว่าแต่หลัง ยังเด้อ ยังมีเติมต่อครั้ง อันต่อตั้งสะพานแห่งที่สอง จังแม่นเงาเอาเหลือหลาย กายสะพานเที่ยวดัน อยู่นครพนมนั้น จนถึงแขวงค ม่วน ขอเชิญชวนพี่น้องให้ไปเที่ยวนั้นแวยาม ตรุษสงกรานต์ไปเที่ยวยามกัน ความสุขสันต์ความมั่นยืนเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงอีแม่เอ้ย สุขภาพแข็งแรง คือสาธารณสุขเพิ่นมาให้ความรู้เฮานั่นแหละ อสม. ดูแลนั่นแหละเนาะ สุขภาพแข็งแรงแม่เอ้ย ออกกำลังกายฟ้อนมื้อละเล็กละน้อย หัวมื้อละเล็กละน้อย กิจกรรมมื้อละเล็กละน้อย สุขภาพแข็งแรงค่ะ มาแล้ว ลูกพญากบิลพรหมมาแจกทานแล้วบาดนี้ บางหันแม่เป็นหางเครื่อง บาดนี้สิเอาลูกทั้งสามเนี่ยไปเป็น <laughs> ฝึกเด้อวิลเลียมเด้อ <laughs> โอ้ย ขอบคุณเด้อค่ะคุณนายเอ้ย ให้เพิ่นได้ 20 ล้าน มารฮ้ายอย่าสุมี 80 ล้านเลยเนาะ ให้สุขีมีหน้าไปค้าก็ให้แม่น ใส่มือแสนมือล้าน มารฮ้ายอย่าสุมี อาลำผญาอาจารย์ สมัยก่อนต้องนั่งลำ มีค่ะ ตอนนี้แม่บุญล้อมก็มีสมาคมค่ะ พี่น้องอยากฟังแบบลำตูดนั่งลำเกี่ยวกันก็ได้ ลำแบบประยุกต์ก็ได้ แบบลำซิ่งก็ได้ มีเบิดอยู่ในทีมงานค่ะ ถ้ามีงานก็ติดต่อน้องวิลเลียมได้ค่ะ อุ้ย สงกรานต์ไปเที่ยวไสบ่ม่วน ให้มาเที่ยวบ้านคำเตยนี่แหละเนาะ อวนสวน อวนสวน คันแม่นฟ้าฮ้องหวน ไปเที่ยวไสนั่นบ่ม่วน ชวนกันมาชมอีสาน สาธุพ่อเอ้ย สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ให้ถืกหวยรวยเบอร์เด้อพ่อเด้อ มาเด้อ ให้มาเที่ยวตรุษสงกรานต์ บุญมหาสงกรานต์ อยู่บ้านคำเตย เลยไปมุกนันดาหาร ไปกินแกงผักหวาน ใส่แมงจีนูนน้อย มาเด้อ มาเด้อ มากินหอย มาเด้อกินก้อยกุ้ง นำชาวนาผู้หน้ากำ กำกะกำตั้งแต่หนา เวลาก้มเกี่ยวดำ ฟ้อนลูกฟ้อน สะออนแต่ตานี่แหละคุณ อ่านว่าคันแม่นดำนานาขึ้น มือยื่นใส่ข้าวกล่อง กินเอาซะให้อิ่มท้อง บ่ถามซื่อเพิ่นผู้ใด เยี่ยมอีหล่า จะแม่นคือแม่เนาะ <laughs> ลูกน้องอิ๋ว เพิ่นว่าแนวว่าใสแต่ใบหน้า ยามกินได้เสียค่า นวลกะนวลตั้งแต่นา ไปหาซื้อตั้งแต่เขา สาธุ เป็นผู้ให้มื้อนี้เป็นเศรษฐีเด้อ วันที่ 16 เนี่ยเอื้อยเอ้ย เพิ่นว่าชาวนาเขาล้นเล้า เว้าง่ายๆ ว่าพอเพียง นั่งอยู่เถียงให้ลมพัด บาดหาดำโอ้ยนาแล้ว เย็นสบายเย็นสบายชาวนา โอ้ย เอามาอีกเถอะแม่น้ำบัดนี้ ดำนาแล้วบางยานี่มันสิแล้งแล้วนี่ ของเทศบาลเนาะนี่เนาะ โอ้ย เทศบาลคำเตยบริการดีกะ น้ำบ่อึด <laughs> มันขาดน้ำก็สิมาพี้แหละซั่น เปแลลูกแก้มอ้ายเปแล ย่านจิตใจอีนางแท้ มานอแท้เด้หนูอาย สายเอ๋ย ย่านแต่ฝนดอกตกหง หน้าตีนดงน้ำบ่อัง ย่านเสียหวังน้องนางเว้า โอ้ย นำเจ้าสิบ่สน สายเอ๋ย เจ้าผู้ฝนดอกรินย้อย ตัวนางคอยนั้นได้เปล่า สาวหมอลำหลงฮักเจ้า จังว่าเว้าดอกกล่าวจา สายเอ๋ย น้องมีฮักกะจังเว้า บังเสียวน้องจังว่านางคือผ้าที่เมียง สะบ่อายจังบ่ฟัน ว่าหรือสิดันดอกไปหา หากินปลาบางไห้ คันแม่นน้องนางเก่านี้ แสนสิบอนกะบ่งง สายเอ๋ย เจ้าผู้ลงดอกปีใหม่ ยุ่งยามกะหักทอง น้องคือปลาหยาปอง ลงตองกะบ่ติง ลงตองกะบ่ติง สายเอ๋ย สายตาลิงมองเห็นแก้ว อยู่เมืองแก้วกะดันฮอด บ่ได้ยอดเกินแก้ว บ่ได้แนวมอบอาย สาแล้วน้องบ่ยอม เอาเทลงมา เอาเทลงมา เทลงมา เอาเทลงมา สาวลองตกกระเทินบ่ได้ซ้อม ซ้อมได้ให้ได้แกน คันบ่ได้แกนดวง โอ้ยดวงแก้วน้องบ่เอา โอ้ยดวงแก้วน้องบ่เอา เหลือใจเด้คนกำสองเฮา มางมสาวคือเนาละโน
คำเอ้ย จนว่าเบิดของเก่า หนี้ก็ยังอยู่ท่า ยืมกู้ส่งบ่ทัน เบิดสู่อันจำนองไว้ มันเต็มที่ดอกเบี้ยไหล สงสารเด้ สงสารแม่ลาวนั่งไห้ เอามือโยนแต่โอลาน เอามือโยนแต่โอลาน คำเอ้ย นอนสลาหลับตาแม่สิกล่อม แม่ไปนาสิเอาซี้นมา แม่ไปนาสิเอาปลามาป้อน คันเจ้าบ่นอน กับแก้สิกินข้าว หลับตาลูกหลาเอ้ย ลูกหลาแม่แพงเอ้ย